อุ้ย
เขากลัว
เกิน
เร็วเร็วไปปะ
มันมืดฉัน
เร็วไป
รีบเลย
ต้องไปที่ค่าย โอ้โหโอ้โหไฟฉายอะไรเนี่ยมันสว่างไปไหม
นี่หาทางไปค่ายอยู่นี่
นี่เรากำลังจะเดินทางไปที่ค่ายอย่างนั้นเหรอ
ก็จะตรงไปที่น่ะกระดาษแผ่นนั้นอะ
ใช่มันคือไปจุดค่ายของเรา
กระดาษ <laughs> กระดาษแผ่นนั้น
ทำไมเราวิ่งช้าจัง
คุณออกตัวช้าไง
ต้องมัวแต่หมุนซ้ายหมุนขวา ถ้าไปแคมป์แล้วแบบบรรยากาศมันขนาดเนี้ยเรากลับ
เอ๊ะทำไมเราดูวับวาบเมื่อกี้
ไกลจังอะ
เนาะ ไม่มีรถรับส่งแล้วรถกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเสียงนกฮูก
นี่ไงแคมป์ถึงแล้ว
อาถึงแล้วฮะ
โอ้ยถึงแคมป์แล้วเฮ้ย
ไม่เห็นจุดไฟเลย
อุ้ย
โอ้โฮ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เราต้อง
ให้วา
Set up
ง
ตั้ง
เต็นท์เหรอ
เงินเหรอ
แคมป์ใช่
วางเงินคืออะไรอ่ะตั้งแคมป์ต้องวางเงินด้วยเหรอคะ
ปักหมุดปักหมุด
อ๋อ <laughs> ว้าวเฮ้ยน่าร
นี่ไงได้ โอ้โฮั
ก
นอนกันอัดกัน4คนเหรอคะเนี่ย
อยู่ด้วยกันแบบอบอุ่น
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงเขาให้ ภารกิจมาไปเก็บฟืนกันค่ะทุกคน
เก็บอะไรฟืนเหรอ
เก็บฟืน
ผมเก็บมาแล้วครับ
ล็อก
เก็บมาแล้วหนึ่งอัน
เก็บมันจะมีที่แบบว่าให้เก็บได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่มันเป็นกระดาษแผ่นนั้นอะ
ใช่ ฮะ
มันเหมือนโน้ตอ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ใช่
อุ้ยมันดูไกลอ่ะอ้าวแล้วครบแล้วก็กลับเลยค่ะ
ครบแล้วค่ะ อีกอันหนึ่ง
ไกลจังอันนี้
เวลาเรามองมันเหมือนไปใกล้เนาะ แต่พอเดินจริงๆอะไกล
อุ๊ยตกใจ
ต้องจุดไฟ
อุ๊ย
เฮ้ยอะไรวะอะไรอะคุณ
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เสียง
ใจเต้นเลยเสียงอะไรอะ
เสียงไฟมั้ง
อุ้ยหัวใจ
เสียงไฟ
เขาตกใจน้ำอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันมีอะไรไม่รู้ก็พุ่งข้างหน้าเรา
เออ เราได้ยินเสียงจี๊ดๆอะ
เราว่าหนู
เราได้ยินแต่เสียงกรี๊ด
เราว่าหนูป่า
หนู
ๆอ๋อ ทุกคนมานอนค่ะ
ต้องนอนแล้วเหรอคะ
เราไม่รู้อะอ่า
นอนจริง <laughs> นอนจริง
บังคับนอน <chuckles>
แล้วเราอยู่บนข้างบนเต็นท์อยู่เลย
นี่เช้าเหรอ
อุ้ยหนูนี่ไงเต็มไปหมดเลย
นี่ไงมีหนูจริง
ว้ายเราต้องทำอะไรอะทุบมันเหรอ ไม่ไม่แล้วประเด็นคือเรานอนอย่างเงี้ยเหรอนอนกลางดินกินกลางทรายอย่างเงี้ยเหรอมีแค่เพิงหมาแหงน
จับมันได้ไหม นอนกับ ใช่ครับ
แล้วทำไม
เก็บยังไงคะ
เก็บไงอะจับไงอะ
ไม่แล้วทำไมหนูมันลายทุเรศอย่างงี้วะ
เออเก็บไฟฉายก่อนครับ
ต้องใช้มือเปล่าจับเหรอ
อิว
เหมือนเกมนั้นเลยอะจับหนูไปบูชายัญ
เปิดกระเป๋าและแล็ปท็อปมีสัญญาณเหรอ
มันดูกลางป่ากลางเขามากเลยอันนี้คือแล็ปท็อปเหรอ
อุ๊ย เปิดกล้องไม่
อุ้ย
เปิด
ได
อุ้ย
กล้อง
้
ไม่สามารถเปิดกล้องได้อะไรวะเนี่ยโอ้ยภาพน่ากลัวเวอร์
มี 4 กล้อง
ปิดเลย ผมนี่ปิดเลยเห็นแล้วเวียนหัวละ
ติดตั้งกล้องตอนนี้
เราต้องไป set up เราไปทางนู้นแล้วกันมี4ตัวอ้าวนี่ไงกล้องอันนี้ด้วยอัน
เรามาทางนี้นะ
เราติดแล้วอันหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
โอเคเรา
โอ๊ยอัน
มันเป็น
ติดแล้ว
นั้นไกลจังเลยอะ
เหมือนแบบว่าเราต้องดูกล้อง
ใช่
อะไรอะตั้งแคมป์อย่างปลอดภัยเหรอ
คุณนามิลอง ดูกล้องไหมคะหรือคุณมากับเราเอา
เราไกลมาก
เราไปกับคุณ
มา เออ
กล้องติดตามต้นไม้เหรอเนี่ย เฮ้ยมืดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ทันอ่ะ
ว้ายหมี
เฮ้ยเฮ้ยคุณอ้อหมาเหรอบูบูเลยอะเฮ้ยทำไมหัวใจเราเต้นอะคุณ
อุ๊ย นั่นน่ะสิ
คุณอ้ออยู่ไหนอะ
เขาอยู่ตรงแคมป์ตอนนี้
คุณอยู่ไหนอะคุณนามิหายไปไหน
เรามาแล้วคุณอ้อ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 คุณไปผิดทางคุณอามิคุณอยู่นี่
อา
เนี่ย
คุณอามิมานี่มานี่มานี่
เอ้ยมันมีอะไรอะคะอะไรร้องอื้อ
เออน่ากลัว
อะไรอะ
<chuckles>
เฮ้ย
คุณอ้อคุณทิ้งคุณอามิไว้กลางทาง
ไม่เราวิ่งมาเราก็อ้าวคุณนามิหายไปไหนคุณนามิ
<laughs> เราถอยหลังกลับไปเพราะเรากลัวเราคิดว่าเสียงอยู่ข้างหน้า
เราคิดว่าเสียงอยู่ข้างหลังเราก็เลยวิ่งตรงมาข้างหน้า
โอเคโอเค
<chuckles>
โอ้ยเราต้องไปดูกล้องไหมคะ
อืมกลัวเวอร์ อาได้ค่ะ
เราอยากเห็นนี่กล้องที่เราถ่ายไว้มันจะมีอะไรบ้าง
เราไปกดซื้อปืนเฉย
เขาให้รวมซุงอีกแล้วอะ
เราก็ต้องตั้งแคมป์แหละจุดไฟ
ใช่ดึกดื่นแล้ว มาฮะ
ไปฮะ
ทำไมกลางวันเขาไม่ให้ไปเก็บ
เต็นท์เรามันดูจนๆยังไงก็ไม่รู้
เนาะ
โอ้โฮเราต้องมานอนเนี่ยปวดหลัง
ดูนอนไม่ได้จริงอ่ะ
โอ้
เวอร์
ยอุ้ยมีแคมป์ไฟแล้วพวกเราจะได้สนุกสนานกันแล้ว
รอบกองไฟ
รอบกองไฟ ไม่มีอะไรให้ทำต่ออ๋อ
ต้องหลับเหรออ๋อ
น่าจะนอนแล้วล่ะคืนนี้ไปเถอะค่ะ แต่โหเต็นท์มันไม่น่านอนเลยอ่ะ
เราว่า
อ้าว
นอนนะคะ
แล้วทั้งสวนก็คือมีแต่แก๊งเรางี้เหรอแคมป์นี้มันน่าจริงๆเหรอเนี่ย
สวนเหรอเขาเรียกป่าไหม
อืมเราจะไปตั้งแบบในป่าเหรออุ๊ยหนูอีก
เอ้ย
โอ๊ย
แล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
อันเนี้ย
หนูมาทุกวันเลย
นามิ
เราไม่ชอบ
จับหนู
ยังไม่เช้าเลยอ่ะ
ลายมันเลยอ่ะ ว้าย
ว้า ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันมาจากไหน
มันน่าจะมาจากตรง กอหญ้าเนี่ยแหละเนาะเปิดโน้ตบุ๊กอีกแล้วต้องเช็คกล้องอ่ะ
ตรวจสอบกล้อง
ว้ายมันจะมีอะไรโผล่หน้ากล้องไหมอ๊ะ
มี
อะไรอะ
คุณไม่เห็น
เราไม่
ดำ
เหรอ
เห็นอ่ะ
ดำดำดำ
มันมาแอะหน้ากล้องอ่ะ กล้องฉัน
มีกล้องหนึ่งใช้ไม่ได้อ่ะ
ไม่เห็น ห้องหนึ่งค่ะตรงใกล้ๆตรงเนี้ย
มันทำกล้องเราพังอ่ะ อ๋อโอเคเขามีเครื่องหมายบอกตลอดเลย
อื อ๋อ โอเค
เรามาแล้ว
เขาไปกันสองคนแล้วค่ะเราเฝ้าแคมป์กักเอ้ย
เอ้ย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 รถหลอนเสียง
อุ๊ย
โดยยังได้ยัง
ได้แล้ว
เขาไม่ยอมให้เราอยู่ที่นี่ มีใครมาสั่ง
เฮ้ยต่อไปทำอะไรอ่ะ
เก็บฟืนอีกแล้วมั้ง
อีกแล้วเหรอ
ปืนอยู่แล้ว
เย้
ก็น่าจะกิจวัตรเดิม
แสดงว่ามีเอ้ยไม่เอาจะเล่นมุก
อะไรคุณจะเล่นอะไร
เราลืมว่าแบบผี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่างนี้อีกแล้ว
ๆอือฮึ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะหูดังมากด้วย
อืมดังจริง
ใช่ไหม
เราต้องไปปิดเสียงนาฬิกาปลุกปะ
ใช่
แต่เราไปเองครับ
มันก็อารามดังเกิน
อ๋อมันเป็นอารามของป่าค่ะ โอ้โหดังมากดังมาก
โอ้โหย ดังมาก
มันคือกล้องหนึ่งตอนนั้นที่มีอะไรพุ่งใส่เนี่ยคะจุดเนี้ยจุดที่พวกคุณไปอยู่อะ
เฮ้ยเราจำไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแดงอะคะ
อืม เราดูกล้องอยู่เราดูกล้องอยู่
อยู่ฟ้ามันก็แดงอะ
เรามองไม่เห็นทางอ่ะคุณนามิ
มืดมาก โอ้โหตรงนั้นไกลจังอะ
โอ้ยมัน
มันแดงเดือดหรือ
อยู่ไหนอะ
เหมือนแบบว่า
เปล่า
พยายามจะเอาเราออกจากป่าเอ้ยจากแคมป์หมอดึงเราออกไปให้ไกลที่สุด
เอ้าแล้วคอมหายไปไหนคะ
เราเก็บเมื่อกี้
อ้าวอ้า เฮ้ยเฮ้ย
เขาให้เราเก็บคอมเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
ผีเปรตปะเนี่ย
เฮ้ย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 
เสียงดังเกิน
เปรตปะ
อะไรเนี่ย
อุ้ย
พักที่แคมป์หรือพยายามหลบหนี
ใครพักที่แคมป์หรือพยายามหลบหนี
เอ้ยหรือนี้รอดไหม
เราต้องไปตรงนู้นเหรอ
โหเรา
หรือต้องไปที่นู่น
เราไปดีกว่า
วิ่งค่ะทุกคนวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งโอเคค่ะ เราขนหัวลุกอ่ะ
อืม
อืมกูต้องขนลุก คนพูดแล้วก็สยอง
ไกลจังอะ
อีกสิบกว่าวิเองค่ะ
ทันไหมอ่ะ
เอ้าเราติดอะไรเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว
อืม
เรานั่งรถแล้ว
ขึ้นรถค่ะทุกคน
สตาร์ทรถแล้ว
รถไม่ติดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมรถไม่ติดอ่ะเฮ้ย
เออ ไม่นะ
คุณเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เริ่ม
เฮ้ย
ไร
อะไรอ่ะ เฮ้ยรถมันไม่ติดเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันยุบยุบด้วยอ่ะคุณ
รถไม่ติด
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
เสียงหัวใจมันใกล้ขึ้น
ไม่นะ
โอเค
โอ้โหเอ้ย
สรุปคือเรา
<laughs>
ยากเลย
ต้องควรพักอยู่ที่แคมป์ใช่ไหมอะ